อ่านะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอนะครับ Android ตรงรุ่น ไททันนะครับ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นกล้องรอบคันนะติดตั้งก็ลงตัวสวยงามนะครับ หน้ากากชิ้นใหม่สวยๆนะครับ แล้วก็จอเป็นจอของแบรนด์ DECAR นะครับ จอ เก้า นิ้ว แรม สาม รอม สามสิบสอง นะครับ ซี พี ยู แปด core รุ่นใหม่ล่าสุดนะเป็นจอ คิว แอล อี ดี นะครับ ความคมชัดสูงนะครับ การใช้งานนะครับ เราก็สามารถที่จะ ใช้งานนะครับยู เล่นไฟภาพไฟเพลงนะครับจาก ยู เอส บี ได้นะ ก็จะมี ยู เอส บี นะครับในช่องเก็บของ สอง อันนะครับ แล้วก็มีแปลงใส่ที่เดิมนะครับ หนึ่ง อันนะครับ ก็ใช้ ยู เอส บี ได้ สาม พอร์ตเลยนะครับ สามารถโหลดไฟภาพไฟเพลงได้นะครับ สามารถที่จะเปิดเพลงนะครับจากไฟได้ได้เลย โอ้ดังแรงด้วยนะครับ แล้วก็วิดีโอนะครับก็สามารถเปิดได้นะ นะครับ แล้วก็สามารถจะเปิด เอฟ เอ็ม นะครับ ใช้งาน เอฟ เอ็ม ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถจะเชื่อมบลูทูธนะครับ ที่จะคุยโทรศัพท์รับสายวางสายนะครับ หรือว่าจะเล่นเพลงจาก สมาร์ทโฟนนะครับผ่านบลูทูธได้นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถโหลดแอปต่างๆนะมาทาง Play Store เพียงแค่เชื่อมต่อเน็ตหรือ Hotspot นะครับ เราก็จะโหลดแอป YouTube นะครับมาใช้งานง่ายมากนะ หรือว่าใช้ระบบนำทางนะครับ นี่ระบบนำทางก็ประมวลผลรวดเร็วนะ สามารถค้นหานะครับเส้นทางต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะโหลดแอปต่างๆนะ เช่นแอป ทีวีออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Netflix อะไรต่างๆนะครับ โหลดมาใช้งานได้ ทู ดี นะ ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองลองดูดู YouTube ใหม่นะ การประมวลผล YouTube นะครับ บอกว่าสุดยอดมากนะ ตัวนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าสุดยอดจริงนะ ไหลลื่นมากนะครับ ระบบเดิมๆรถนะครับ การใช้งานเบื้องต้นเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดนะ ระบบเดิมๆรถนะครับ ก็มี control ที่พวงมาลัยนะ เพิ่มลดเสียงนะครับ เปลี่ยนเพลงนะ เปลี่ยนซอสหรือว่าเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็รับสายวางสายได้ แล้วก็กล้องรอบคันนะครับ เราก็กด กดได้นะครับ นี่นะ กดดูได้เหมือนเดิมนะครับ กล้องรอบคันกดที่สวิตช์ได้ แล้วว่าใส่เกียร์ถอยนะครับ อ่า มันก็จะโชว์กล้องรอบคันนะครับได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจบมากนะครับ กับจอแบรนด์ DECAR นะครับ แรมสาม รอมสามสิบสอง ซี พี ยู แปด core นะครับ ตัวนี้ สุดยอดจริง นะครับ ติดตั้งตรงรุ่นสวยงามลงตัวนะครับ กับรถมิซีอ่ากับรถมิตซูบิชินะครับไททันนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าท่านที่สนใจนะครับ จอ Android คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับ แบรนด์ DECAR ก็สามารถสอบถามนะครับ ตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอจบรีวิวนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ